นะคะ ดูบัญชีอุปกรณ์บ้าง นะคะ เดี๋ยวขอครูแก้ไขนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวนักศึกษาจะเข้าใจผิดขอครูแก้ไขนิดนึง นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ บัญชีอุปกรณ์จะสังเกตเห็นไหมคะครูได้พูดแล้วว่า อ๋อยังมีอีกนะคะจำนวนเงิน 20,000 บาทนี้จะต้องขยับไปชิดเส้นขออนุญาตแก้ไขอีกนิดนึงนะคะ ขออนุญาตแก้ไขอีกแป๊บเดียว ตัวนี้ เคาะมาเลย ให้ชิดเส้นเลย โอเค เรียบร้อย นะคะ โอเคเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขียนพศขึ้นก่อน ตามด้วยเดือน ตามด้วยวันที่เดือนจะเขียนตัวเต็มหรือตัวย่อก็ได้จำนวนเงินจะเขียนชิดเส้นเสมอเห็นไหมคะในวันที่5 เมษายนเรารับอุปกรณ์เข้ามา 20,000 บาทอยู่ทางด้านเดบิตเอามาจากไหนที่เดบิตก็ที่เราวิเคราะห์รายการไปเมื่อครู่นี้ที่เราบอกว่าเดบิตอุปกรณ์ใช่ไหมคะ ลูกหนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ เราวิเคราะห์ว่าลูกหนี้เพิ่มขึ้น 2,000 นะคะเราก็เดบิตลูกหนี้ 2,000 บาท หน่วยเงินตราของเราคือบาทนะคะ บัญชีเจ้าหนี้บ้าง เมษายนวันที่5เรามีหนี้สินเกิดขึ้น 20,000 บาท และวันที่15เราชำระหนี้ไป 10,000 บาท เห็นไหมคะนี่ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนถ้าเราลบกันด้านเดบิตมาลบกับด้านเครดิตจะรู้เลยว่าหนี้เราเหลืออยู่เท่าไหร่ อย่างอันนี้นะคะเราก็ทราบเลยเรามีหนี้ 20,000 ชำระไปแล้ว 10,000 งั้นหนี้เราเหลือ 10,000 บาทนะคะ ดูทุนบ้าง ทุน วันที่1เรานำเงินสดมาลงทุน 100,000 บาท เห็นไหมคะ วันที่20 เมษามีการจ่ายค่าเช่าร้านไป 5,000 บาท อ้าวเรามีรายได้ค่าบริการเกิดขึ้นอะไรบ้าง วันที่10 เมษา มีรายได้ค่าบริการ 3,000 บาท วันที่30มีเพิ่มขึ้นมาอีก 6,000 บาท นะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน มีส่วนไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจบ้างไหมคะ นักเรียนดูเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่ครูจะให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัด ดู นะคะ ดูเห็นไหมคะมีการชำระหนี้ไป ค่อยๆวิเคราะห์รายการค้าไปนะคะ เห็นไหมคะก่อนอื่นต้องวิเคราะห์อันนี้ครูยกตัวอย่างวันที่15ให้ดูเนี่ยนะคะชำระหนี้ค่าอุปกรณ์ก่อนอื่นเวลานักศึกษาวิเคราะห์เนี่ยนักศึกษาชำระหนี้ นะคะ ถ้าเราชำระหนี้แล้วหนี้เรายังเพิ่มอยู่ไหมหรือว่ามันลดนะคะ ใช่ไหมคะ กับเราชำระหนี้เราเอาอะไรไปชำระ นะคะนักศึกษาต้องดูที่ตัวนี้ด้วยนะคะอย่างอันนี้เห็นไหมคะเราชำระหนี้เจ้าหนี้ก็ต้องลดลง ก็ต้องวิเคราะห์ไปอีกว่ามันเดบิตหรือเครดิตครูเข้าใจค่ะว่า มันค่อนข้างยากว่าเราจะเดบิตหรือเครดิตดังนั้นการบ้านของนักศึกษาวันนี้เนี่ยนักศึกษาต้องไปท่องให้ได้ ท่องอะไรคะ สินทรัพย์เพิ่มเดบิต สินทรัพย์ลดเครดิต ใช่ไหมคะต้องเพิ่มเดบิตเพิ่ม เครดิตต้องรู้นะคะเห็นไหมคะค่าใช้จ่ายเพิ่มเดบิต เห็นไหมคะ นี่เงินสดลดเงินสดเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ลดลดทางด้านเครดิตเวลานักศึกษาวิเคราะห์รายการค้า นะคะไปเนี่ย นะคะ นักศึกษา จะต้องค่อยๆวิเคราะห์ดู นะคะว่าเราได้อะไรสิ่งปัญหาที่ครูพบว่านักศึกษาวิเคราะห์ไม่เป็นก็คือ 1. ไม่รู้ว่าฉันจะเพิ่มจะลดตรงไหนนะคะอันที่สองฉันไม่รู้ว่า มันจะเป็นเงินหรือจะเป็นอะไรล่ะฉันไม่รู้มันนักศึกษาดู wording มัน ให้บริการล้างรถแก่ลูกค้า นี่ถ้าเราให้บริการล้างรถแก่ลูกค้าเรามีรายได้เกิดขึ้นแล้วเราเรียกว่ารายได้ค่าบริการ ลูกค้าขอจ่ายเงินสด 4,000 แปลว่า ไม่ใช่เราจ่ายนะคะลูกค้าจ่ายแปลว่าเราได้รับเงินนะคะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเงินสดเป็นอะไรที่เหลือ จะจ่ายให้ภายใน10วันเราก็ต้องวิเคราะห์ว่าถ้าเขาค้างเราเราเรียกเขาว่าเป็นอะไรเรียกว่าเป็นลูกหนี้ใช่ไหมคะเห็นไหมคะถ้ารายได้เพิ่มทางด้านอะไร นะคะ เสร็จแล้วก็ไปบันทึกนี่ตัวทีเดบิต เห็นไหมคะเงินสดเป็นสินทรัพย์ ด้านเพิ่มอยู่เดบิตด้านลดอยู่เครดิต อุปกรณ์เป็นสินทรัพย์ด้านเพิ่มก็อยู่เดบิต ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์ด้านเพิ่มอยู่เดบิต เจ้าหนี้เป็นหนี้สินถ้าเพิ่มเพิ่มเครดิต ถ้าลดลดด้านเดบิต ทุนเพิ่มเครดิต ค่าใช้จ่ายค่าเช่าร้านเป็นค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเดบิต รายได้เพิ่มทางด้านเครดิต นะคะ เดี๋ยวจะ ให้นักศึกษาวิเคราะห์รายการ ดู พฤษภาคมวันที่1นายพรชัยนำเงินสดมาลงทุน 80,000 บาท หนูจะวิเคราะห์ว่ายังไงคะช้าๆนะคะ ค่อยๆวิเคราะห์ไป นะคะ นายพรชัยนำเงินสดมาลงทุน เงินสด เพิ่มหรือลดคะ เงินสดในร้านนะคะไม่ใช่เงินสดนายพรชัยนะคะถ้าเราจะบันทึกบัญชีเนี่ยเราบันทึกบัญชีให้ร้านนายพรชัย เราไม่ได้บันทึกให้นายพรชัยงั้นนายพรชัยนำเงินมาลงทุนในร้านของเขาในร้านของนายพรชัยก็ต้องมีเงินสดเพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ อ้าวคิดค่อยๆคิด เงินสดเป็นอะไรเอ่ย เงินสดเป็นสินทรัพย์ ถูกไหมคะ สินทรัพย์เพิ่มด้านไหนคะ เพิ่มด้าน เดบิต ใช่ไหมคะ นำเงินสดมาลงทุนอะไรเพิ่มอีก ทุนเพิ่ม ทุนเพิ่มด้าน เครดิต ดังนั้นรายการนี้หลังจากวิเคราะห์แล้วจะบันทึกไงคะทางด้านตัวที เดบิต เงินสด 80,000 บาทและเครดิตทุนนายพรชัย 80,000 บาทอย่าลืมตรวจสอบด้วยด้านเดบิตกับด้านเครดิตต้องเท่ากันเสมอ นะคะ วันที่ 4 มาอีกแล้วได้รับค่าบริการเป็นเงินสด 1,800 บาท เราก็ดู ค่าบริการถือเป็นรายได้ของเราใช่ไหมคะ แล้วเราได้รับเป็นอะไรคะ ได้รับเป็นเงินสด ใช่ไหมคะเงินสดเราเป็นอย่างไรเราได้รับเงินสดเพิ่ม เงินสดเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่มทางด้านเดบิต เพราะฉะนั้นรายการนี้เราคือเดบิตเงินสด ใช่ไหมคะ ต่อไปด้านเครดิตคืออะไร เราได้รับค่าอะไรล่ะคะค่าบริการเพราะฉะนั้น รายได้ค่าบริการของเราก็เพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มทางด้านเครดิต ดังนั้นรายการนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เขียนลงไปเร็ว เดบิต เงินสด เครดิต รายได้ค่าบริการ ถูกหรือเปล่าคะ ดูรายการต่อไปค่ะ นำอุปกรณ์สำนักงานราคา 800 บาทไปใช้ส่วนตัวนั่นแน่ ไม่มีในตัวอย่างแล้วจำได้ไหม ในคราวที่แล้ว การวิเคราะห์รายการค้าถอนใช้ส่วนตัว ถือเสมือนหนึ่งการถอนทุนไปใช้ส่วนตัว ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถือเสมือนหนึ่งการถอนทุนไปใช้ส่วนตัว ทุนลดไหมคะ แน่นอนทุนลด ถ้าทุนลดลดทางด้านไหนคะ ด้านเดบิต ใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่เรียกว่าเดบิตทุน เราระบุลงไปเลยเป็นบัญชีพักเช่นเดียวกันกับบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย นั่นก็คือบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะงั้นรายการนี้เนี่ยเราวิเคราะห์ว่าถอนใช้ส่วนตัวนะคะ ถอนใช้ส่วนตัวมีผลทำให้ทุนลดลง ดังนั้นเราจึงเดบิตถอนใช้ส่วนตัวนะคะ 800 บาท เราเดบิตถอนใช้ส่วนตัว 800 บาท เราถอนอะไรออกไป ถอนอุปกรณ์สำนักงานใช่ไหมคะ อุปกรณ์สำนักงานเป็นอะไรเอ่ย อุปกรณ์สำนักงานเป็นสินทรัพย์ เราถอนมันออกไปมันเพิ่มหรือมันลดคะ มันลดลงใช่ไหมคะ ดังนั้นสินทรัพย์ลดทางด้านไหนคะ ด้านเครดิต รายการนี้เราจึงเดบิตถอนใช้ส่วนตัว 800 บาท เครดิต อุปกรณ์สำนักงาน 800 บาทนะคะ ลองอีกรายการหนึ่งค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่มีใครเป็นภายในวันเดียวละค่ะนักเรียน ค่อยๆคิดตามนะคะ หากสงสัยตรงไหน อีเมลมาหาครูได้นะคะ ตามที่ครูให้เบอร์ไว้ครั้งแรก วันที่ 10 คิดค่าบริการ 1,300 บาท จากคุณประดิษฐ์ยังไม่ได้รับเงิน เอาละสิ เราคิดค่าบริการแปลว่ามีรายได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ให้สังเกต wording ตรงนี้อีกตัวหนึ่งค่าบริการนี่คือรายได้ของเรา เราคิดค่าบริการมีรายได้เกิดขึ้นแล้ว 1,300 บาท จากคุณประดิษฐ์ยังไม่ได้รับเงิน เมื่อเรายังไม่ได้รับเงิน เราคิดจากเขาเราตั้งเขาไว้เป็นลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นสินทรัพย์ ลูกหนี้ของเราเพิ่มหรือลดคะอยู่ๆคุณประดิษฐ์ยังไม่ได้จ่ายเงินเรา เราเรียกว่าลูกหนี้เราเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ ดังนั้นรายการนี้ลูกหนี้เพิ่ม นะคะลูกหนี้เติมระบุไปอีกนิดนึงเป็นลูกหนี้คุณประดิษฐ์เพิ่มขึ้นมา ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์สินทรัพย์เพิ่มทางด้านไหนเอ่ย สินทรัพย์เพิ่มทางด้านเดบิตดังนั้นรายการนี้ เดบิต ลูกหนี้คุณประดิษฐ์ 1,300 บาท วิเคราะห์ต่อค่ะค่าบริการเป็นรายได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นรายได้ของเราเพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มทางด้านเครดิต ถูกไหมคะงั้นเราก็เครดิตรายได้ค่าบริการ 1,300 บาท ดังนั้นรายการนี้เดบิตที่คุณประดิษฐ์ 1,300 เครดิตรายได้ค่าบริการ 1,300 บาท ลองดูนะคะค่อยๆค่อยๆค่อยๆคิด นะคะอันต่อไปไปค่อยๆฝึกนะคะนักศึกษา ค่อยๆฝึกเนี่ยค่อยๆคิดตามครูเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดจ่ายอะไรออกไปก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าจ่ายอะไรออกไปเราจ่ายเงินออกไปแล้ววิเคราะห์ว่าเงินสดเป็นอะไรเงินสดมันเพิ่มหรือมันลดเงินสดเป็นอะไรเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ลดทางด้านใดนะคะค่าใช้จ่ายนะคะมันเพิ่มทางด้านใดใช่ไหมคะ นำเงินมาลงทุนเพิ่ม ร้านได้อะไรเพิ่มได้เงิน อะไรเพิ่มอีกทุนนะคะค่อยๆค่อยๆวิเคราะห์ไป นะคะค่อยๆวิเคราะห์ไปแล้วก็ นักศึกษาก็จะเข้าใจเองสิ่งที่นักศึกษาควรจะไปท่องในวันนี้นะคะก็คือ 1. เดบิต เครดิตต้องรู้นะคะเดบิตคือรายการที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะเครดิต คือรายการที่อยู่ทางด้านขวามือแล้วก็เราแบ่งบัญชีออกเป็นกี่หมวดนะคะ เราแบ่งบัญชีออกเป็น5หมวดด้วยกันนะคะหมวดที่1ก็คือหมวด อะไรคะ หมวดที่1ก็คือ หมวดสินทรัพย์ หมวดที่2หมวดหนี้สินหมวดที่3หมวดรายได้4ค่าใช้จ่ายเอ้ย ผิดหรือเปล่าผิด1หมวดสินทรัพย์2หนี้สิน3ทุน4รายได้5ค่าใช้จ่ายอย่าลืมนะคะต้องท่องเอาไว้นะคะหลังจากนั้นหนูต้องรู้ว่าสินทรัพย์เพิ่มเดบิตสินทรัพย์ลดเครดิต หนี้สินเพิ่มเครดิตหนี้สินลด